สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวลือต่อเนื่องกับ iPhone 13 เรียกได้ว่าลือข้ามปีกันเลยทีเดียว เพราะนักวิเคราะห์ได้รายงานว่ามีโอกาสที่เราจะเห็น iPhone 13 ซีรีส์ใหม่นี้ในเดือนกันยายนปี 2021 แน่นอน นอกจากนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไปรับชมกันเลย อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนอกจากวันเปิดตัวเลยเนี่ย ก็คือหน้าจอที่มี Refresh Rate ระดับสูงสุดถึง 120 Hz พร้อมรองรับการแจ้งเตือนเวลาแบตเตอรี่ในหน้า Lock Screen เหมือนกับมือถือค่าย Android แหละ และมีข่าวว่า iPhone ใหม่นี้จะประหยัดพลังงานด้วย เพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยี หน้าจอ LTPO TFT Low Temperature Polycrystalline Silicon ตอบสนองหน้าจอได้ดีกว่ารุ่นเดิม จอ 120 Hz มันมีดียังไงล่ะ ก็จะช่วยให้การแสดงผลไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิม เพราะรุ่นเก่า iPhone 12 อ่ะ รัน 60 Hz ลองคิดดูดิ ถ้าเปลี่ยนเป็น 120 Hz เนี่ย มันจะลื่นขนาดไหน รองรับการเชื่อมต่อ 5G ชาร์จไร้สายอาจจะบางรุ่นนะครับ ส่วนในเรื่องชิป CPU iPhone 13 นี้มีข่าวว่าจะผลิตออกมาใหม่ ไม่ได้ใช้ A14 Bionic แล้ว แต่จะเป็น A15 ผลิตโดย TSMC คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับการแก้ปัญหาจากรุ่นเดิม รุ่นเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ จะมีความแรงแค่ไหนต้องติดตามกันนะครับ สำหรับ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max อาจจะมีอะไรพิเศษแน่นอน เผลอๆเราอาจจะได้เห็นการถ่ายวิดีโอ K 120 fps อย่างไรก็ตาม iPhone 13 ซีรีส์นี้ในคลิปนี้นะ เป็นเพียงคอนเซปต์คาดการณ์เท่านั้นนะครับ ของจริงจะเป็นยังไงรอติดตามชมปีหน้ามาแน่นอน ท้ายที่สุดเราก็คาดการณ์ว่า iPhone 12 ที่เพิ่งออกมาเนี่ย จะเป็นมือถือที่ขายดีอย่างแน่นอน ใครจะซื้อ iPhone 12 ซีรีส์เนี่ย ตอนนี้ซื้อเลยครับ ยังคนทันไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจ ซื้อก่อนได้ใช้ก่อน ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นเร็วๆนี้นะ และสุดท้ายจริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว